ว้าว เราค้นพบนะคะ มันขึ้นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่านจูงนางนะคะ ดอกแบบนี้นะจ๊ะ นะคะ พันมันมีหลายสีนะคะ อ่าว่านจูงนางมีหลายสีนะคะ นี่เป็นสีขาวนะคะ ออกดอกบานแล้วนะคะ นะคะ ก็มีสรรพคุณเหมือนกันนะจ๊ะ นะคะ มีสรรพคุณนะ แล้วก็ อ่าเป็นอ่า มีเกี่ยวกับปลูกไว้แล้วช่วยอ่าเป็นเขาเรียกว่านมหาเสน่ห์นะจ๊ะ นะคะ ปลูกไว้ก็จะมีคน คนรักนะจ๊ะ ว่านมหาเสน่ห์นะจ๊ะ มีคนรักนะคะ ถ้าปลูกอ่าที่เอาไปวางไว้ที่ค้าขายก็ จะร่ำรวยนะคะ มีคนชอบนะคะ นี่ค่ะ นะจ๊ะ ว่านจูงนางจ้า อันนี้ขึ้นเองนะคะ มาเจอพอดีเนาะ มีสาอ่าสองกอเนาะ แต่ออกช่อออกดอกสามช่อนะคะ กอนู้นสองช่อ กอนี้หนึ่งช่อยังไม่บานนะจ๊ะ นี่เรียกว่าว่านจูงนางค่ะนะคะ ว่านมหาเสน่ห์นะคะ คนรักคนหลงนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะนะคะ อืม สุดยอดเลยค่ะนะจ๊ะ เพิ่งมาเจอนะคะ ขึ้นข้างบ้านเนาะ แต่เขาบอกให้ขุดหน้าบ้านเนาะ ให้ไปปลูกที่หน้าบ้าน ให้ปลูกวันพฤหัสด้วยจ้านะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปนะคะ ปลูกหน้าบ้านเนาะ ใส่กระถางวางไว้หน้าบ้านนะจ๊ะ ว่านจูงนาง ว่านมหาเสน่ห์ค่ะ พันธุ์สีขาวจ้า กำลังบานเลย สุดยอดเลยจ้า